สวัสดีค่ะ มีของเล่นใหม่มานำเสนอนะคะ ก็คือเครื่องช่วยบีบยาสีฟันนี่ค่ะ ภูมิใจนำเสนอมากๆ ชอบค่ะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่เราเอาหลอดยาสีฟันยี่ห้อใดก็ได้นะคะ ใส่เข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เอาแปรงสีฟันเนี่ยค่ะ นี่นะคะ ดูดันเบาๆ แค่นี้ค่ะ ยาสีฟันออกมาแล้วเห็นไหม นี่ง่ายดายมาก คือหมดปัญหาแบบ ต้องเลงผิดเลงถูกใช่ไหมคะ แล้วก็หกเปื้อนอ่างล้างหน้า ต้องเป็นกันทุกบ้านแน่นอนเชื่อได้ นี่ง่ายมากเลย แค่เอาแปรงดันเข้าไป ยาสีฟันก็ไหลลงมา นี่บ้านไหนไม่มีจัดด่วนนะคะ หาซื้อกันได้เลย ชอบมากเลย ส่วนตัวเครื่องนะคะ ติดตั้งง่ายมาก ถอดเข้าถอดออกได้ค่ะ นี่นะคะ เขาจะมีแถบกาวให้นะคะ แถบกาวตัวนี้เป็นแบบพิเศษนะคะ นี่ติดทนค่ะ แปะไปแป๊บเดียวเองละค่ะ แล้วก็เราสามารถเอาเครื่องนี้นะคะ ถอดเข้าถอดออก นี่นะคะ รูดใส่เข้าไปอย่างนี้เลยค่ะ ง่ายมาก นี่สะดวกสบายนะคะ ชอบเลยค่ะ